วมีเจ้าชายแห่งหนึ่งอยู่บนปราสาท แล้วปีศาจก็นอนหลับอยู่ เขาเขาเขาก็ส่งทหารมาไล่จับปีศาจที่ตัวโตมาก แล้วปีศาจก็เหยียบ แล้วปีศาจก็เหยียบทหารที่เป็นเหล็กให้
อืม
ให้ให้หล่น แล้วเขาก็โดนปีศาจกิน พระราชากับเจ้าชาย แล้วก็เจ้าหญิง เจ้าชายคือลูกตัวเล็กยังไม่เกิดมาขึ้นเป็นตัวโต เขาก็กำลังอยู่ที่มืดๆ แล้วเขาก็นอนหลับอยู่กลางถนน แล้วเขาก็ทำโพสทำเต้นรำ
จบแล้ว
กันอยู่กับพี่พี่ชายกับน้องชาย
จบ
แล้วเขาแล้วเขาแล้วเขาก็กำลังอยู่ที่ อยู่ที่โรงแรมเล่นทะเลน้ำอยู่
อืม เจ้าชายมีโรงแรมด้วย
เสร็จแล้วเขาก็
วะ
มีเด็ก
โดนรถชนตาย
เหรอ จบยังอ่ะ
แล้วโดนรถชนตาย
อ้าว
แล้วแล้วแล้วรถก็มาตรงทราย แล้วก็โดนน้ำซัดไป
จบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย